ประวัติและปฏิปทาของหลวงปู่คำคะนิง จุลมณี วัดถ้ำคูหาสวรรค์ ตำบลบ้านด่าน อำเภอโขงเจียม จังหวัดอุบลราชธานี
ชมนรกก่อนกลับ เมื่อออกจากศาลาพันห้องแล้ว ก็เกิดความรู้สึกว่าจะกลับถ้ำคูหาสวรรค์บนโลกมนุษย์เลย ก็เป็นการกลับ มือเปล่า ควรจะเที่ยวดูชมเมืองนรก ให้เป็นกำไรหูตาประดับสติปัญญาเสียหน่อยก็ดี เมืองนรกนี้มันมีอะไรบ้าง คิดไปแล้วก็เดินไป พวกจ่ายมบาลทั้งหลายก็เปิดทางอำนวยความสะดวกให้ นิมนต์เลย นิมนต์เลย พระคุณเจ้า อยากดูชมอะไรนิมนต์ตามสบาย หลวงปู่คำคะนิงเล่าว่า พวกจ่ายมพบาลนี้ก็เหมือน เปรียบเสมือนเสมียนทำงานที่ว่าการอำเภอหรือศาลากลาง รวมทั้งเป็นผู้คุม พวกควบคุมนักโทษในเรือนจำด้วย ทำนองนั้นแหละ พวกเขามีจำนวนมาก ทำงานกันว้าวุ่น ไม่มีหยุดหย่อน เดินไปก็เห็นผู้คุมขัง ชั่วคราวเรียงราย สุดสายตา ทั้งห้องคุมขังเป็นเหล็ก ก็รู้ว่าที่นี่เป็นที่คุมขังชั่วคราว รอการตัดสินยังไม่ใช่นรกขุมสำคัญสำคัญ ตอนกรรมกาเม หลวงพ่อเดินไปเห็นห้องห้องหนึ่ง มีนักโทษชายหญิงสองคน ชายหนุ่มและหญิงสาวคู่นี้แก้ผ้าเปลือยกาย โดยตลอด ยืนเหยียบอยู่บนเหล็กแหลมแดงแดง เผาไฟเสียบทะลุฝ่าเท้า ปากอ้ากว้างมีเหล็กเผาไฟแดงเสียบตรึงไว้ในลักษณะคล้ายอ้าปากคาบไว้ เบื้องบนศีรษะมีเหล็กแหลมเผาไฟแดงๆ เสียบตรึงกลางกระหม่อมไว้ รอบๆข้างมีเหล็กเผาไฟแดงๆ ทิ่มแทงร่างกาย ใบหน้าของหนุ่มสาวทั้งสองบิดเบี้ยวในตาเหลือกถลน ส่งเสียงร้องครวญครางอ้อแอ บอกถึงความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัสสากรรจ์สุดจะประมาณ กระดิกตัวไม่ได้ เพราะ เหล็กแหลมเผาไฟแดงๆ ตึงร่างกายไว้แน่นทุกด้าน เพราะการลงโทษในเมืองนรกไม่มีตาย จะมีแค่วิสัญญีภาพไปชั่ววูบเดียว แล้วก็ฟื้นขึ้นมารับการทรมานอีกต่อไป หรือร่างกายแหลกสลายไปด้วยอานุภาพของไฟนรก แต่ชั่วพริบตาต่อมาก็เกิดร่างใหม่ขึ้นมาทดแทน เพื่อรับการทรมานต่อไปซ้ำๆซากๆ นับพันนับหมื่นปี หลวงปู่คำคะนิงได้ถามจ่ายมพบาลดูว่าหนุ่มสาวทั้งสองนี้ทำผิดสถานใด ถึงต้องมารับโทษหนักหนาสาหัสในเมืองนรกเช่นนี้ จ่ายมพบาลกล่าวตอบให้ทราบว่า หลวงพ่อหนุ่มสาวทั้งสองนี้สมัยยังมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้ฝ่ายหญิงชอบนอกใจผัวคบชู้สู่ชายไม่เลือก ไม่นับถือศาสนาใดๆไม่เชื่อในศีลธรรมคุณงามความดีใดๆมีความเชื่ออยู่แต่ว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อทายอุจจาระและปัสสาวะเพื่อสืบพันธุ์ประเวณีและเพื่อนอนเท่านั้นอย่างอื่นไม่สำคัญชาตินี้ต้องหาความสุขใส่ตัวอย่างเดียวตายแล้วก็หมดไปไม่มีชาติหน้าไม่ต้องใช้เวรใช้กรรมใดๆหญิงสาวผู้นี้เป็นมะเร็งในมดลูกตายเมื่ออายุสี่สิบปีเมื่อตายแล้วก็มาที่ศาลาพันห้องนี้เพื่อรอการพิพากษาตัดสินจากพระยายมบาลขั้นสุดท้าย แต่ยังไม่ตัดสินจึงต้องจำจองทรมานแบบนี้ไว้ก่อน ฝ่ายชายหนุ่มเมื่อมีชีวิตอยู่ในโลกมนุษย์เป็นคนเจ้าชู้ตลบตะแลงปิ้นป้อนนักเลงเหล้านักเลงผู้หญิงหลอกลวงพระพรหมจารีหญิงปิ้นป้อนเอาทรัพย์เป็นคนไม่มีศีลธรรมไม่นับถือศาสนาใดๆถือคติว่าเกิดมาเพื่อกินเพื่อขับถ่ายเพื่อเสพกามารมณ์และเพื่อนอนตายแล้วก็สูญไม่มีชาติหน้าไม่มีนรกสวรรค์ก่อกรรมใดๆไม่ต้องใช้กรรม เมื่อถูกสามีของหญิงคนหนึ่งแทงตาย จึงมาที่ศาลาพันห้องนี้เพื่อรอการพิพากษาตัดสินขั้นสุดท้ายจาก ท่านพญายมบาล หลวงปู่คำคะนิงได้ฟังแล้วก็บังเกิดสลดสังเวช โธ่เอ๋ยกรรมของสัตว์หนอเพราะความโง่ความหลงผิดความจองหอง ยิงทนงอวดดื้อถือดีแท้ๆของมนุษย์เมื่อตายแล้วจึงมารับกรรมเช่นนี้ขนาดยังอยู่ในระหว่างรอการตัดสินก็ถูกจองจำหนักหนาสาโหดถึงเพียงนี้มิทราบว่าหากได้รับการตัดสินจากยมพบาลแล้วจะได้รับโทษทัณฑ์สถานหนักสักเพียงใด หลวงปู่คำคะนิงจึงถามจ่ายมพบาลว่า หลวงพ่ออยากจะสนทนากับหนุ่มสาวทั้งสองที่ถูกจองจำลงโทษนี้จะได้ไหม จ่ายมพบาลตอบว่า สำหรับพระคุณเจ้าแล้วอนุญาตซักถามได้ เมื่อจ่ายมพบาลกล่าวอนุญาตแล้วทันใดนั้นเครื่องจองจำ เหล็กเผาไฟแดงๆเหล่านั้นก็หลุดออกจากร่างหนุ่มสาวทั้งสองหายวับไป หนุ่มสาวทั้งสองร่างสั่นเทา เหมือนนกตกน้ำสะอึกสะอื้นน้ำตาไหลพากอาบหน้า พากันทรุดกายลงกราบเท้าหลวงปู่คำคะนิง อย่างสำนึกในพระคุณที่ช่วยให้หลุดพ้นจากเครื่องจำจองทรมาน อันทารุณหฤโหด หลวงพ่อเจ้าขาช่วยดิฉันด้วย หญิงสาวร้องวินวอนเสียงสั่น ละลิกสะอึกสะอื้นอย่างน่าสังเวชสงสาร หลวงปู่คำนิงถามว่า สีกา จะให้อาตมาภาพช่วยอย่างไร หญิงสาวฟูมฟายน้ำตากล่าวว่า ดิฉันยังมีลูกที่จะต้องเลี้ยงดูอายุยังน้อยอยากกลับไปเกิดในโลกมนุษย์อีกหลวงพ่อได้โปรดช่วยให้ดิฉันกลับเข้าร่างเดิมที่ยังไม่ได้เผาด้วยเถิดเจ้าค่ะ สีกาตายไปแล้วยังจำชาติที่แล้วสมัยเป็นมนุษย์ได้ดีอยู่หรือ ยังจำได้ดีทุกอย่างเลยเจ้าค่ะเหมือนนอนหลับไปแล้วตื่นขึ้นจำตัวเองได้จำลูกได้จำญาติพี่น้องมิตรสหายได้หมดพูดจากับพวกเขาไม่ได้เวลาไปไหนต้องมีผู้คุมคอยควบคุมตัวไป ก่อนที่ยังไม่ตายนั้นดิฉันไม่เคยเชื่อเลยว่าความตายไม่ใช่การ สิ้นสุด แท้ที่จริงแล้วตายแล้วยังมีชีวิตอยู่แต่เป็นอีกชีวิตหนึ่งคือร่างวิญญาณยังจำความเดิมได้ทุกอย่าง อาตมาภาพอยากจะช่วยแต่เรื่องนี้เป็นหน้าที่ของท่านพญายมบาลอาตมาจะช่วยสีกาได้อย่างเดียวคือเมื่อกลับเมืองมนุษย์แล้วจะแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลมาให้ หลวงปู่คำนิงกล่าวฉันเมตตาหญิงสาวรู้สึกผิดหวังที่ได้มิอาจกลับเข้าร่างเดิมในโลกมนุษย์ได้อีกส่งเสียงร้องไห้คร่ำครวญโศกเศร้าหน้าสังเวชหลวงปู่จึงเอ่ยถามชายหนุ่มบ้างว่า โยมจะให้อาตมาช่วยอะไรได้บ้าง ร่างวิญญาณของชายหนุ่มถูกแทงตายเพราะเป็นชู้กับเมียผู้อื่นคลานเข้ามากราบลงบนหลังเท้าของหลวงปู่คำคะนิง แล้วร้องไห้คร่ำครวญว่า กระผมผิดไปแล้วพระคุณเจ้ากลัวจะรู้สึกตัวว่าเป็นคนชั่วช้าก่อกรรมทำเวรกับคนอื่นไว้มากก็มารู้เอาเมื่อตายแล้วกระผมไม่ขออะไรมากขอให้พระคุณเจ้าแผ่ส่วนบุญส่วนกุศลมาให้กับผมบ้างเพื่อที่กระผมจะได้รับเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวในยามทุกข์ ได้อาตมาจะแผ่ส่วนกุศลมาให้ จากนั้นหลวงปู่ก็เดินต่อไปจายมพบาลอธิบายให้ฟังว่าในกรงเหล็กที่เป็น แถวแนวยาวเหยียดนี้คุมขังนักโทษที่รอการตัดสินทั้งนั้นบ้างก็เคยฆ่าพ่อตีแม่บ้างก็ปล้นฆ่าลักขโมยหลอกลวงปิ้นป้อนต้มชาวบ้าน ฉุดฆ่าอนาจารบางทีเป็นหญิงสาวก็เกี่ยวพาราสีพระสงฆ์องค์เจ้าหลอกลวงพระสงฆ์องค์เจ้าให้สึกหาราเพศมาเป็นผัวแห่งตนและที่ทำให้พระต้องปราชิกก็มีบ้างก็แย่งผัวเขาวางยาพิษเมียหลวงคดีโทษต่างๆนับไม่ถ้วน เพราะมนุษย์ชายหญิงทุกวันนี้พากันไม่เชื่อในบุญในบาป ทำการทุกสิ่งทุกอย่างตามอำเภอใจ ไม่มียับยั้งใจ ไม่บัญญับัญญังคำนึงถึงศีลธรรมอันดีงาม คนเหล่านี้เมื่อตายแล้วจึงพากันหลั่งไหล มาสู่ศาลาพันห้องแน่นขนาดทุกวัน ตอนหมู่สัตว์ร้องทุกข์ หลวงปู่คำคะนิงออกเดินชมต่อไป รู้สึกว่าเดินตัวเบาหวิวเท้าไม่แตะพื้น เคลื่อนถลายไปอย่างรวดเร็ว เบาและนุ่มนวลสบายอย่างยิ่ง มาถึงที่แห่งหนึ่ง ได้ยินเสียงหมู่สัตว์อื้ออึงละงม เซ็งเซ่ไปหมด เสียงเป็ดไก่สุนัขวัวควาย หมูหมาช้าง พวกสัตว์เหล่านี้กำลังส่งเสียงร่ำร้องเป็นภาษามนุษย์ กล่าวโทษโจทฟ้องร้องต่อจ่ายมพบาลว่า พวกมนุษย์ทำร้ายและทรมานพวกมัน อย่างไรบ้าง มีช้างสารเชือกหนึ่ง ยืนแก่งหัวอันใหญ่โตไปมา มันร้องทุกข์เป็นภาษามนุษย์ว่า มนุษย์ใจดำอำมหิตมาก เอาตะขอเหล็กสับหัวมันจนเลือดไหล ได้รับความเจ็บปวดทรมานแสนสาหัส นอกจากนั้นมนุษย์ยังเอาปอกใส่ขามันทำให้เดินไม่สะดวก และยังเอาบ้านเรือนขึ้นไปปลูก ใส่หลังมัน หมายถึง เอากูบใส่หลังช้าง มันเรียกร้องให้จ่ายมพบาลไปเอาตัวมนุษย์คนนั้นมาลงโทษให้จงได้ หลวงปู่คำคะนิงได้ฟังแล้วก็สลดใจ เพิ่มพูนความเชื่อมั่นในกฎแห่งการเวียนว่ายตายเกิด อย่างแน่นแฟ้นว่า มนุษย์และสัตว์ทั้งหลายตายแล้วต้องเกิดอีก บาปก็มีจริง บุญก็มีจริง นรกก็มีจริง จิตวิญญาณเป็นธาตุเดิมแท้ ส่วนร่างมนุษย์ ร่างสัตว์ต่างๆนั้นเป็นเพียงพาหนะ หรือ หุ่นสรีระยนต์สำหรับใช้จิตวิญญาณเข้าสิงสู่ในแต่ละภพแต่ละชาติเท่านั้น เช่นชาติก่อนเกิดเป็นช้าง ชาตินี้เกิดเป็นมนุษย์ ชาติหน้าเกิดเป็นเทวดา หมุนเวียนเปลี่ยนไปตามอำนาจบุญกรรมนำแต่ง เมื่อเรามารู้ความจริงเสียแล้ว เช่นนี้ ก็ควรจะนำความรู้นี้กลับไปเที่ยวบอกกล่าว สั่งสอนมนุษย์ทั้งหลายให้รู้ความจริง จะได้เลิกเบียดเบียนกดขี่ข่มเหง ทำการทารุณสัตว์เดรัจฉานทั้งหลาย เช่นวัวควาย หมูม้าเป็ดไก่ช้างม้าเป็นต้น นางงามนางแบบ หลวงปู่คำคะนิงเดินเที่ยวชมเมืองนรกต่อไป เห็นสถานที่แห่งหนึ่งสว่างไสวรุ่งเรือง ดุจแสงฟ้าแลบอยู่แป๊บปั๊บ เป็นยกพื้นเวทีกว้าง สะพานทอดยาวโค้งลงไปในสระน้ำอันกว้างใหญ่ สระน้ำนั้นลุกไหม้เป็นเปลวไฟแดงฉานโชติช่วงน่าพึงกลัว ก็รู้ว่าเป็นขุมนรก บนสะพานนั้นมีหญิงสาวรูปร่างอรชรสวยงามจำนวนมาก พากันเดินจากเวทีมีม่านผืนใหญ่มหึมา หญิงสาวเหล่านั้นแต่งกายด้วยเสื้อผ้าอาภรณ์สวยงาม เดินนวยนาดลงจากเวที ทอดขามาตามสะพาน จ่ายมพบาลอธิบายว่ามนุษย์ผู้หญิงเหล่านี้เป็นพวกนางงามนางแบบ กำลังเดินโชว์ร่างกายและเสื้อผ้า หลวงปู่คำคะนิงยืนงุนงง ประหลาดใจยิ่งนัก นางงามนางแบบเสื้อผ้าอาภรณ์สวยงาม ฉุดฉาดสะดุดตาเหล่านั้น เดินเรียงรายตามกันออกไปยืนอยู่กลางสะพาน แล้วเยื้องกายเปื้องเสื้อผ้าออกก่อน เหลือแต่ร่างกายร่อนจ้อน อุจาดในตา แต่ละนางร่างกายสวยงาม ด้วยสัดส่วนปานนางฟ้า จากนั้นก็มีนกอินทรีตัวใหญ่บินมาจากไหนไม่รู้ ในตานกอินทรีแดงฉาน พวยพุ่งออกมาเป็นเปลวไฟ มันบินตรงมายังหน้าหญิงสาวแต่ละนางที่ยืนเปลือยกายอยู่ แล้วใช้จะงอยปากอันคมกริบจิกเข้าที่หน้าผากหญิงสาวกระชากทีเดียว หนังศีรษะและเส้นผมก็ลอกออกมาตั้งแต่ศีรษะจรดเท้ากลายเป็นหนังกลายเป็นหนังทั้งแผ่น หญิงสาวนางนั้นส่งเสียงหวีดร้องโหยหวนด้วยความเจ็บปวด เมื่อนกอินทรีจิกลอกเอาหนังออกไปก็เหลือแต่ร่างที่แดงฉานไปด้วยเลือด หน้าขยะแขยงชวนขนลุกขนพองสยองก้าว จะมองหาความงามเมื่อตะกี้นี้ไม่พบเลย นกอินทรีได้จิกกินในตาทั้งสองข้างก่อนแล้ว จึงจิกเอาเนื้อแดงๆออกมาเผยให้เห็นอวัยวะภายใน คือตับไตไส้พุง หน้าขยะแขยง ไม่สวยไม่งาม จากนั้นนกอินทรีจิกกินตับไตไส้พุงจนหมดสิ้น เหลือแต่ร่างโครงกระดูกยืนสั่นสะท้านอยู่ ฝ่ายหญิงสาวคนอื่นๆ เมื่อเห็นเช่นนั้นแล้วก็มีความหวาดกลัวตายอย่างสุดขีด พากันกระโดดหนีลงไปในสระนรกที่เป็นไฟลุกโชติช่วงแดงฉานนั้น ก็ถูกเปลวไฟนรกลุกเผาไหม้ ส่งเสียงร้องกรีด แหลมระเบงเซ็งเซ่ด้วยความเจ็บปวด แต่แล้วก็มีเหล็กคล้ายหอก เผาไฟแดงๆ แทงทะลุร่างหญิงสาวนั้น ส่งขึ้นมาจากขุมไฟนรก ร่างที่ไม่เหลือแต่โครงกระดูกขาวโพลนก็กลับกลายเป็นร่างหญิงสาวสวยงามเหมือนเดิม มีเสื้อผ้าอาภรณ์สวมใส่เหมือนเดิมทุกอย่าง ต่อจากนั้นก็ถูกนกอินทรีโผบินเข้าจิกกระชากเสื้อผ้าออก เหลือแต่กายเปลือยร่อนจ้อน แล้วจิกหนังรอกออกทั้งแผ่น จิกกินเนื้อกินตับไตไส้พุง เหมือนที่กระทำกับหญิงสาวคนแรก ส่วนหญิงสาวคนอื่นๆมีความหวาดกลัวส่งเสียงหวีดร้องวุ่นวายและเบงเซ็งเซ่นั้นจะวิ่งหนีไปทางไหนก็ไม่ได้เพราะมีหอกเผาไฟแดงๆ แทงขึ้นมาจากขุมนรก เพลิงจี้สกัดหน้าสกัดหลังไว้รอบข้างไปหมดหลวงปู่คำคะนิงสลดสังเวชเป็นอย่างยิ่งไม่ทราบว่าหญิงสาวเหล่านั้นมีความผิดสถานใดถึงต้องมาถูกกระทำลงโทษอย่างโหดเหี้ยมอำมหิตถึงปานนี้ ท่านจายมบาลล่วงรู้วาระจิตได้ตอบว่า หญิงสาวเหล่านี้สมัยเป็นมนุษย์ชอบประพฤติตนทางอนาจารคืออวดร่างกายของตน เปลือยร่างต่อสาธารณะ และหลงไหลลุ่มหลงในเสื้อผ้าอาภรณ์เครื่องตกแต่งประดับกายอย่างไม่ลืมหูลืมตาสามารถกระทำชั่วได้ในทุกๆสิ่งเพื่อแสวงหาเงินมาซื้อเสื้อผ้าอาภรณ์ประดับตัวเองอวดคนอื่นเป็นผู้หญิงประเภท ฟุ้งเฟ้อเห่อเหิมไม่รู้จักศาสนาคำสั่งสอนของศาสดาองค์ใดๆไม่เชื่อในคุณธรรมความดีใดๆ ไม่ละอายแก่ใจเชื่อแต่ว่าเกิดมาชาตินี้ชาติเดียวต้องแสวงหาความสุขสนุกสนานให้เต็มที่กินถ่ายเสพกามและนอนเท่านั้นอย่างอื่นไม่คิดชาติหน้าไม่มีบาปปุญไม่มีนรกไม่มีดังนั้นเมื่อหญิงสาวเหล่านี้ตายแล้วจึงต้องมาเสวยกรรมอยู่ในนรกขุมนี้ มนุษย์นรก หลวงปู่คำคะนิงเที่ยวดูชมต่อไป พวกจายมบาลหรือผู้คุมนักโทษในแดนต่างๆ แสดงกริยานอบน้อมนิมนต์ให้หลวงปู่คำคะนิงได้ดูชมสะดวกใจ ได้พบเห็นสัตว์นรกรูปร่างแปลกๆน่าเกลียดน่ากลัวน่าขยะแขยงสัตว์นรกเหล่านี้เมื่อถึงคราว อานุภาพของศีลห้าที่เคยสะสมไว้หลายแสนหลายล้านชาติติดตามมาส่งผลให้ถึงในนรกสัตว์นรกเหล่านี้ก็จะได้รับผลบุญของศีลห้านั่นคือร่างกายจะเปลี่ยนสภาพจากสัตว์นรกเปลี่ยนภูมิไปเกิดในโลกมนุษย์ทันทีสัตว์นรกที่ได้ไปเกิดเป็นมนุษย์นี้จะเกิดเป็นมนุษย์ที่มีสภาวะจิตที่ดุร้ายเหี้ยมอำมหิตเป็นส่วนมากมีน้อยที่จะมีจิตใจสำนึกผิดมีเมตตากรุณาเมื่อสัตว์นรกเหล่านี้มาเกิดเป็นมนุษย์ แม้ผลบุญจะอำนวยให้เกิดในตระกูลสูงศักดิ์ อัครฐานบ้างเกิดในตระกูลร่ำรวยมหาเศรษฐีบ้างเกิดในตระกูลปานกลางบ้างตระกูลต่ำบ้างแต่จิตใจวิญญาณก็จะเหี้ยมอำมหิตอยู่เหมือนเดิมวิญญาณสัตว์นรกที่ไปเกิดเป็นมนุษย์เหล่านี้แหละที่ไปสร้างความเดือดร้อนให้สังคมมนุษย์ทุกยุคทุกสมัยและก็จะมีอยู่สืบไปจนกว่าโลกจะแตกสลายมันเป็นไปตามกฎของ วัฏจักรสงสารเป็นเวรกรรมของสัตว์โลกที่จะต้องเผชิญกับความชั่วร้ายพวกจายมบาลอธิบายให้หลวงปู่คำคะนิงฟัง